Hi student สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับ teacher บุญถมค่ะ แต่ teacher ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ teacher มากับ teacher รัชนีค่ะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือ Powerful Hand สองมือน้อยจอมพลังของเรานั่นเอง ดูสิคะว่า teacher รัชนีจะพาเด็กๆไปทำอะไรคะ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว Let's go ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher รัชนีนะคะ ในกิจกรรม Powerful Hand วันนี้ teacher จะพาเด็กๆมาทำเรือน้อยหรรษากันค่ะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียม กระดาษค่ะ กระดาษสีต่างๆที่เด็กๆมีนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มี เราใช้กระดาษรีไซเคิลได้นะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้ได้นะคะ กระดาษ paper paper กระดาษค่ะ ต่อไปค่ะ ฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำแบบนี้นะคะเด็กๆ สองด้านอย่างนี้ เราเรียกว่า sponge sponge ฟองน้ำค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆพอจะรู้จักใช่ไหมคะ กาวค่ะ glue glue กาวค่ะ ต่อไป ไม้เสียบค่ะ ไม้เสียบ scale scale เราเรียกว่าไม้เสียบนะคะ เด็กๆ มีทั้งหมดกระดาษ ฟองน้ำ กาว 4 อย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปทำกันเลยนะคะ ไปกันได้เลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเรือหรรษากันนะคะ ขั้นแรกให้เด็กๆเตรียมกระดาษสีที่มีอยู่ในบ้าน สีอะไรก็ได้นะคะ หรือกระดาษรีไซเคิลก็ได้ค่ะ ก่อนอื่น รบกวนท่านผู้ปกครองช่วยเด็กๆตัดกระดาษให้เป็นรูปสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยม แต่เราตัดสองขนาดนะคะ สามเหลี่ยมมีทั้งใหญ่และสามเหลี่ยมเล็กนะคะ จากนั้นสี่เหลี่ยมก็เหมือนกันค่ะ นี่ขนาดใหญ่และนี่ก็คือขนาดเล็กค่ะ จากนั้นเราก็หยิบสามเหลี่ยมเล็กและสี่เหลี่ยมเล็กขึ้นมานะคะ ขั้นแรกนะคะ สามเหลี่ยมเล็กเราพับเอาตรงมุมไว้ตรงกลางนะคะแล้วเราพับแบบนี้นะคะเด็กๆพับแบ่งครึ่งนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมก็เหมือนกันค่ะเราพับเข้ามาแบบนี้นะคะเด็กๆแล้วเราก็วางไว้ค่ะ เราจะมาทำธงกันค่ะเด็กๆเราก็ ทากาวค่ะทากาวตรงกลางเลยค่ะเด็กๆดูนะคะ นี่คือกาวค่ะ เราใช้กาวเราไม่ต้องใช้เยอะนะคะปลายนิ้วจิ้มไปนิดเดียวพอค่ะเด็กๆแล้วเราก็ลูบกาวไปตรงกลางตรงเส้นกลางที่เราพับไว้นะคะเด็กๆเสร็จแล้วค่ะ ไม้ค่ะ มันมีทั้งด้านแหลมและด้านที่ไม่แหลมนะคะเด็กๆระมัดระวังด้วยนะคะด้านแหลมนี่อาจจะ โดนมือเจ็บนะคะไม่ได้นะคะค่อยๆทำนะคะ จากนั้น เราก็เอาไม้ทาบไปตรงกลางค่ะที่เราทากาวไว้ ช่วงที่เราพับไปตรงกลางด้วยแล้วเราก็พับชนกันแบบนี้ให้เป็นรูปธงค่ะเด็กๆให้เป็นรูปธงเดี๋ยว teacher ป้ายกาวตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเด็กๆดูนะคะมันจะได้ไม่เปิดนะคะเห็นไหมคะเราได้เป็นธงแล้วค่ะ สี่เหลี่ยมก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยว teacher จะทำให้ดูค่ะทากาวอีกเหมือนกันค่ะทานิดเดียวพอค่ะไม่ต้องเยอะค่ะ ลูบกาวไปน้อยๆอย่างนี้ แล้วก็หยิบไม้มาทำเหมือนเดิมค่ะเอาด้านแหลมไว้ข้างล่างค่ะแล้วเอาไม้ทาบลงไปตรงกลางที่เป็นรอยค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอ๋อ teacher ลืมตรงนี้นิดนึง ป้ายกาวให้มันติดกันค่ะเด็กๆแล้วก็จับบีบๆหน่อยนะคะมันจะได้ไม่หลุดค่ะเด็กๆเราได้ธงสามเหลี่ยมแล้วนะคะ จากนั้นเรามาดูนะคะ teacher เก็บกาวก่อนนะคะ เรามาดูวิธีการนะคะ สี่เหลี่ยม เราต้องการเรือสี่เหลี่ยมเราใช้ด้านแหลมนะคะเด็กๆประมาณเอาค่ะแทงลงไป ผู้ปกครองท่านผู้ปกครองคะ รบกวนท่านผู้ปกครองช่วยแนะนำ ช่วยน้อง เอาด้านแหลมแทงลงไปในกระดาษให้ด้วยนะคะไม่ให้น้องทำเองนะคะแล้วก็ งอ แทงลงไปแบบนี้ค่ะ แบ่งครึ่งประมาณนี้ค่ะแทงลงไปค่ะ จากนั้นเห็นไหมคะเราจะได้เป็นรูปเหมือนธงเหมือนเรือค่ะเหมือนเรือใบ นะคะแล้วฟองน้ำที่มีสกอตไบรท์ นะคะ ด้านนี้เราไว้ข้างล่างค่ะ เราก็ จิ้มลงไปตรงกลางค่ะ เราจะได้เรือหนึ่งลำแล้วนะคะเด็กๆ เห็นหรือยังคะ แล้วสำหรับสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยว teacher จะทำให้ดูเหมือนกันค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองอีกครั้งนะคะ จิ้มลงไปค่ะ กะประมาณค่ะ ให้อยู่ตรงกลางนะคะ ด้านหัวนึงนะคะ แทงลงไปเบาๆค่ะ อย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็แทงลงไปข้างล่างให้เป็นเหมือนเรือใบอะค่ะ แล้วก็ลูดขึ้นมา ลูดขึ้นมานิดนึง ให้สวยงาม พอสวยงามเราดูว่าสวยงามแล้ว หยิบฟองน้ำค่ะ เราก็จิ้มลงไปตรงกลางค่ะเด็กๆ จิ้มลงไปตรงกลางค่ะ เราจะได้ เดี๋ยวเราหมุนเรือใบก่อนนะคะ ให้สวยงาม เด็กๆดูนะคะ เราได้เรือหรรษาแล้วนะคะสองลำค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ เด็กๆ ลองทำดูนะคะ แต่ต้องรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยดูแลส่วนด้านการตัดกระดาษ และการเสียบกระดาษด้วยนะคะ เพราะจะเป็นอันตรายกับน้องได้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เด็กๆ คะ หลังจากที่ teacher รัชนีพาเด็กๆทำเรือไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือกะละมังพร้อมกับน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเรือของเราจะลอยหรือเปล่าคะ นี่เลยค่ะ ของ teacher รัชนีทำมาใช่ไหมคะ เด็กๆเอาไปลอยน้ำเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะเด็กๆ นี่เลยค่ะ โอ้โห มีเรือน้อยสองลำลอยอยู่ในอ่างนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราทำอะไรไปคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะทำเรือน้อยนั่นเอง เด็กๆไปทำแล้วส่งมา teacher ดูด้วยนะคะและ teacher จะรอดูค่ะ ก่อนอื่น teacher ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆในการเรียนและทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ See you again next time.
Now it's time for reading. Now it's time for reading. Reading time. Reading time. Now it's time for reading. Now it's time for reading. Reading time. Reading time.